สวัสดีจ้าสบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพ่นก็กลับมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่าของวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะคะ FC มื้อนี้แม่เพ่นก็ได้นำเสนอเนาะแนวทางฮานอยรวมของ4เซียนให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ่นก็จะมีแนวทางนะคะ อีก4สำนักนะคะวันนี้แม่เพ่นจะได้แค่4สำนักมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องค่ะฮานอยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาก็บ่ได้เด้อจ้ะเนาะแนวทางฮานอยแล้วก็ของอาจารย์ต้อย นำโชคก็บ่ได้นะคะเพิ่นขอหยุดพักก่อนเพิ่นว่า เลขเพิ่นบ่เข้ามา 3-4-5 มื้อแล้วเพิ่นย้าน FC เสียเงินหลายเพิ่นขอพักก่อนเดี๋ยวคิดค้นสูตรใหม่ก่อนเนาะปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ก่อนเดี๋ยวเพิ่นจะส่งมาให้ใหม่นะคะ FC เพิ่นขอหยุดก่อนเนาะ แล้วก็ ของอาจารย์สวัยก็ยังบ่ได้เนาะช่วงนี้เพิ่นมีงานหลายเพิ่นติดงานหลายเนาะเพิ่นออกงานอันดุ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานกับ วงดนตรีย้อนยุคนะคะ FC ของอาจารย์สวัยก็บ่ได้เนาะ ตอนนี้เหลือแค่ของ สุดใจพารวยพ่อเกลียงแม่ลิ้วแล้วก็ เพิ่มมาอีกหนึ่งสำนักก็คือของ แอดอ้อยพารวยนะคะเนาะเมื่อวานนี้เปิดตัวเพิ่นมือแรก ฮานอยวิ่งลูดมาอยู่เนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนลาวพัฒนาเกือบแตก3ตัวนะคะของแอดอ้อยพารวยนะคะเมื่อวานนี้เนาะเสียดายค่ะ เพิ่นจับ คู่ให้หลุดไปเนาะ3ตัวแต่ว่า2ตัวมาอยู่14ตรงๆนะคะเนาะ14ตรงๆบนนะคะของแอดอ้อยพารวยค่ะ ของเพิ่นจะมีเพิ่นว่าฝากช่องเด้อบ่แม่นทาง YouTube เนาะของเพิ่นเนาะจะอยู่ทางเพจนะคะเพิ่นก็มีกลุ่มของเพิ่นอยู่เนาะถ้า FC ทางช่องอยากเข้ากลุ่มนำเพิ่นก็ ทัก LINE หาเพิ่นได้เนาะ เพราะว่าเพิ่น ตั้งเพจบ่เนาะเพิ่นว่าตั้งเพจ Facebook ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ แม่เพิ่นก็ถามเพิ่นอยู่ว่ามี YouTube บ่มีช่อง YouTube บ่เพิ่นว่าบ่มีเนาะมีแค่เพจ Facebook นะคะ อ่ะ แม่เพนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ มื้อนี้ได้ไปสี่สำนักอีกนะคะ นอกนั้นก็ถ้าเบิ่งเนาะ ตาปากน้ำโพเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะ เพิ่นล้มป่วยเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนตี 3 เนาะ กะเพิ่นยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าค่ะ แม่เพ็ญก็บ่มีหยังสิเว้า ก็มาแจ้งข่าวให้ FC ทั้งช่องฮู้นำกันส่ำนี้เนาะ เดี๋ยว FC จะถามหาว่า ของอาจารย์ต้อยก็บ่เห็น ของตาปากน้ำโพก็บ่เห็นเนาะ กะเพิ่นครอบแล้ว ของอาจารย์ต้อยเพิ่นก็ครอบแล้ว ของตาปากน้ำโพเพิ่นก็บ่สบายเนาะ เข้าใจนำกันเด้อเนาะ อ่ะ ได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นไปเบิ่งเป็นแนวทางกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อใดพร้อมเพิ่นก็จะส่งมาให้เฮาเองเนาะค่ะ เอาตามนี้ค่ะ เอามาเบิ่งผลงานฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษบนออก 506 ล่างออก 64 นอยปกติบนออก 897 ล่างออก 63 นอย VIP บนออก 845 ล่างออก 23 นะคะ FC มาเบิ่งของเมื่อวานนี้สุดใจพารวย ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้แตกทั้งสามฮานอยเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ให้วิ่งรูด 3 เม็ดเดียว 3 มานะคะ จับคู่ให้เข้านี่ค่ะ 36 นอยปกติ แล้วก็ 46 นอยพิเศษ แล้วก็ 45 นอย VIP นะคะ เนาะ เข้าสามนอยเลยเนาะ ส่วนของพ่อเกรียงวิ่งรูดเด่น 3 ตัวมา 2 ตัวก็คือ 9 กับ 0 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ อยู่ยากโต คันเนื้อคันโตจั่งใดพู้นล่ะค่ะ FC ส่วนของแม่ลิ้ว ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 เมื่อวานนี้มาทั้งสองตัว จับคู่ให้เข้า 54 นะคะ 54 หนึ่งนอยเนาะ ชุดเน้น VIP ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคให้ 2 กับ 3 ก็มาทั้งสองตัว วิ่งรูดเพิ่นก็มาทุกมื้ออยู่เนาะ เลขวินเพิ่นก็มาทุกมื้ออยู่ แต่ว่าเพิ่นจับคู่หลุดซื่อๆ เนาะค่ะ FC เพิ่นก็เลยขอหยุดพักผ่อนก่อนค่ะ ของแอดอ้อยพารวยเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 8 ก็ตัวเด่นมาอยู่ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ส่วนตาปากน้ำโพ5กับ8 5มาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ฮานอยแยกของตาก็บ่เข้าเนาะหลุดทั้ง3ฮานอยเลย ส่วนเขาฝากมา วิ่งลูดมา2ฮานอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ มาค่ะ หลังจากได้แนวทางเนาะ หลังจากเบิ่งผลงานของเมื่อวานนี้แล้วเนาะเฮาก็มาเอาตัวเลข แนวทางของวันที่31มื้อนี้กันต่อเลย เจ้าแรกก็คือของสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งลูดบนล่าง8ตัวเดียวนะคะ จับคู่82 83 89 23 29และ40เนาะของสุดใจพารวยค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ ของสุดใจพารวยวิ่งลูด3ตัวเดียว3มานะคะ จับคู่ให้เข้า4 6เนาะ1นอยนอยพิเศษแล้วก็3 6 1อีก2นอยนอยที่2ก็เข้าแล้วก็นอย VIP 4 5ก็เข้านะคะแตกทั้ง3ฮานอยเลยเนาะ จับคู่ให้ ส่วนวันนี้วิ่งรูด8ตัวเดียวนะคะจับคู่82 83 89แล้วก็23 29 40มาเบิ่งของพ่อเกลียง วันนี้วิ่งรูดเด่น5 6 7เนาะจับคู่ชุดเน้น75 76 77 85 86 87ชุดรอง95 96และ97นะคะของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนเมื่อวานวิ่งลูดเด่น3ตัวมา2ตัวก็คือ8กับ9กับ0เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ส่วนมื้อนี้ให้เด่นมา5 6 7จับคู่ชุดเน้น75 76 77 85 86 87ชุดรอง95 96และ97นะคะวันนี้อะ มาแคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยแล้วก็พ่อเกลียงวันนี้กันก่อน แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ FC ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย วันนี้ให้วิ่งรูดฮานอยรวม มาเด่นที่ 4 รอง 3 นะคะ วันนี้เด่นที่ 4 รอง 3 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 342 840 ชุด 2 ตัวมี 30 34 37 38 40 42 47 และ 48 วันนี้เน้นให้ที่ 34 38 40 42 และ 48 เน้น 5 คู่นะคะ ทั้งหมดมี 8 คู่ เน้น 5 คู่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 8 ก็มาตัวเด่นเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมื้อนี้ให้เด่น 4 รอง 3 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 342 แล้วก็ 840 ชุด 2 ตัวมี 30 34 37 38 40 42 47 แล้วก็ 48 เน้นที่ 34 38 40 42 และ 48 เด้อจ้ะเนาะ ของแอดอ้อยพารวยค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้ว วันนี้แม่ให้วิ่งรูด 5 กับ 7 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 357 951 756 362 ชุดเน้น 2 ตัวมี 57 51 56 62 71 ชุดรองมี 55 74 และ 78 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 มาทั้ง 2 ตัวอยู่ แต่ว่าจับคู่เข้า 1 ฮานอยเนาะ ชุดเน้นก็คือ 45 นั่นเอง 54 เนาะ ของนอย VIP ค่ะ เข้า 1 นอยเนาะ อ่ะ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วและแอดพารวยวันนี้เนาะ วันนี้ได้ไปแค่นี้นะคะ FC ที่เหลือเพิ่นขอหยุดพักก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่างๆ หายเจ็บหายป่วยแล้วตาเพิ่นก็จะส่งมาให้คือเก่าค่ะ ผู้ใดที่อยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับตาเนาะ อยากจะช่วยเหลือตานะคะ ผู้ละ 50 บาท 100 กะ อยากซอยเพิ่นก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาเบอร์ให้เด้อเนาะ เอาเบอร์เพิ่นให้แล้วก็เลขบัญชีเพิ่นให้ค่ะ เอาตามนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองค่ะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ